สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and Will
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่เคียงข้าง Star Wars
อ่าฮะ
ได้ไหม เขาพยายามปลุกปั่นแล้วกันว่าจะทำให้เหมือนแบบยิ่งใหญ่ แต่ว่าด้วยความเป็นนวนิยายเนี่ยเขาโด่งดังแล้วก็
อือฮึ
Star Wars เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้แหละ ซึ่งก็คือเรื่องดูน
วันนี้เราจะมาพูดคุยก่อนไปดูภาค 2เมื่อกี้น้องหมวกพูดว่า
อ่ะฮะ
Star Wars สำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าดูนเนี่ยเกิดก่อนเพราะว่านวนิยายของดูนเนี่ยเกิดตั้งแต่1965แต่ตัว Star Wars จริงๆที่จอร์จลูคัสได้ทำภาค4นะหรือที่เรียกว่า Star Wars ภาคแรกนั่นแหละเกิดประมาณ12ปีหลังจากนั้นน่ะก็คือ1977
อืม อ่ะฮะ อืม
ถึงมี Star Wars ภาคแรก
เหมือนเคยพูดไปแล้วอะว่าเหมือนแบบตัวของ
อืม
Star Wars อะดาวที่อนาคินอาศัยอยู่มันก็คือดาวดวงเดียวกับที่ดูนสร้างขึ้นมาก็คือมีหนอนยักษ์มีทะเลทรายอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็มีไอ้พวกสไปซ์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เรื่องพูดถึงเรื่องไอ้หนอนยักษ์นี่นะดูนเนี่ยเป็นคนเริ่มเขียนถูกไหมเพราะว่าหนอนยักษ์ที่พูดถึงครั้งแรกก็คือในนวนิยายนั่นแหละ
อืม
อารมณ์พี่เว้ยตอนนึกถึงหนังแบบช่วงเด็กๆอ่ะ
อืม
หนอนคือดูหนอนในทะเลทรายไหม
อืม
อย่างเรื่องไอ้เทอร์มอลสิ่งเงี้ย
อ่า
มันเป็นแบบอารมณ์แบบหนอนพวกคาวบอยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เห็นหนอนใน
อ่า
Star Wars ในอะไรแล้วรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ใหม่ไง
อืม
เพราะว่ามันเป็นคนเขียนนวนิยายแต่ดันมาทำหนังในยุคที่เราเพิ่งมาเสพกันเอางี้เพราะว่าดูเนี่ยจริงๆเคยทำมาแล้วนะก่อนหน้า
อืม อ่ะแต่ว่า
ในยุค80
ใช่ผลงานของผู้กำกับเดวิดลินช์ไหมดูนที่แบบตอนนั้นไม่รู้ว่าด้วยสภาพคอมพิวเตอร์ CG ยังไม่ถึงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันคือทำออกมาแล้วเรียกว่าประสบความล้มเหลวอย่างขั้นสุด
อือฮึ
ซึ่งพอมาภาคเนี้ยได้ผู้กำกับอย่างตัวเวลเนฟขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
ทำให้เขาสรรสร้างคือมีเอกลักษณ์ความเป็นตัวของผู้กำกับ ถ้าเราดูหนังอย่างArrival ดูอย่างเรื่องมีเรื่องอะไรอีกนะ
Blade Runner อ่า
Blade Runner 2049 ภาคหลังใช่ไหม
อือฮึ
Mood and Tone คือจะมาโทนเดียวกันเลย ถ้าดู Blade Runner Arrival ชอบไปดูดูนรับรองไม่ผิดหวัง
อือฮึ
แต่ว่าถ้าคนที่ดูแล้วไม่ชอบอะ Blade Runner อย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมใจทำใจไว้ เพราะด้วยความที่เป็นเนื้อหาเรื่องราวเองก็ตามกับสไตล์ Mood and Tone หนังที่มันค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบแอคชั่นเล่าเร็วรวบรัดหรือว่าบางทีมันจะมีการปูมีการสร้างอารมณ์ความตึงเครียด tension ขึ้นมาในตัวของ
อือฮึ
Mood and Tone หนังขึ้นมาเนี่ยมันก็จะให้ feeling อีกแบบหนึ่งหรือว่า ความพิเศษเหมือนที่ชอบก็คือเรื่อง production design นะจะเป็นของเรื่องของarchitecture สถาปัตยกรรมซีนฉากมันจะดูเป็นความมีความเป็น
อือฮึ
landscape แล้วเขาก็ใช้เหมือนแบบปูนเปลือยใช้ภาพกว้างตัดเส้นหรือแนวหรืออะไรเงี้ยเวลาดูอย่างในภาคแรกลองไปดูได้
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องของช่องแสงอะไรเงี้ยที่เขาเอามามันก็ทำให้มีความมีเอกลักษณ์ขึ้นมา
อือฮึหนึ่งเรื่องที่พี่แบบชอบมากๆของดูนนะเมื่อเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆที่ทำมาตอนหลังอ่ะเราจะเห็น ไซไฟ อวกาศที่พยายามจะแบบทำเป็นเหมือน steampunk อ่ะก็คือ
อืม
อยู่ในยุคของแบบ medieval บ้าง ยุคของคาวบอยยุคของซามูไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยในเวอร์ชันนิยายอ่ะพี่ว่าเขาค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าถ้าใครแบบหลงลืมไปตอนนิยายเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของมนุษย์ก่อนที่จะเกิดดูนนะ
อืม
เผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆในโลกเนี่ยเกิดการต่อสู้กับ AI ถูกไหม
อืม
แล้วตัว AI เนี่ยก็คือค่อนข้างจะแบบเป็นสิ่งที่คล้ายๆ Matrix นั่นแหละแล้วสุดท้ายมนุษย์ก็เอาชนะ
อืม
AI
อืม
แล้วด้วยความที่ไม่อยากให้ AI ต้องขึ้นมามันเลยมีการแบบเลิกใช้ AI ไปตลอดคือการแบน
อืม
AI นั่นแหละ
อืม
เขาก็ยังอุตส่าห์ว่าอ่ะเอาเรื่องของการดึงพลังความสามารถของคนที่เทียบเท่า AI ด้วยการผ่านมุมมองของการเสพยาที่เรียกว่าสไปซ์นะ
อืมอืม
ทำให้ดึงศักยภาพของคนเนี่ย
อืม
มันเป็นการตอบว่าดูนเรามองเนี่ยคล้ายๆหนึ่งเหมือนหนังแฟนตาซีก็คือมีการแบ่งกลุ่มกลุ่มผู้นำกลุ่มพันปกครองกลุ่มนักรบใช้ดาบ
อืม อืม อืม
แล้วสุดท้ายก็คนมีเหมือนมีพลังเวทนั่นแหละก็คือมีเรื่องของพลังจิตทำให้พี่นึกถึงของแบบเหมือน
อืม อืม
Lord of the Ring แหละแต่มาในหมวดของไซไฟแต่เป็นเหตุเป็นผลเพราะว่าต้องการปฏิเสธ
ครับ อืม อืม อืม
AI ไงพี่ดูแล้วยังดู make sense กว่าเอาอยู่ดีอยากจะทำหนังอวกาศแล้วมีคาวบอยเหมือนหรือมีเป็นอวกาศซามูไรเหมือนที่ผ่านๆมาสิ
อืม อืมอืมคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันตัวเรื่องทั้งนวนิยายและตัวของหนังเองเนี่ยมันมีความเป็นการเมืองสูงถ้าเราชอบอำนาจการเมืองนะไม่ใช่ที่แบบ
อือฮึ
มันสู้ด้วยความคิดอะทางปัญญามากกว่ามันจะไม่ใช่เหมือนแบบแอคชั่นโดยที่แบบไม่มีเหตุมีผล
อ่าฮะ อือฮึ
ขอกลับไปนิดนึงอย่างที่บอกว่าตัวเรื่องมันผ่านยุค AI มาคือดูนะมันเริ่มมาในอีกยุคสมัยหนึ่ง20,000กว่าปีแล้วเออ23,352
อือฮึ
ปีอะไรเงี้ยถ้าลบตอนนี้ไปมันก็อีก21,000 ปีข้างหน้าในอนาคต ซึ่งมันพ้นยุคเหมือนที่อารมณ์แบบคนเหล็ก นึกออกว่าคนลบกับ AI มันจบไปแล้วไงทีนี้ถ้าเราอยากจะก่อนไปดูนะมันก็จะมีกลุ่มก็คือจักรพรรดิใช่ไหมแล้วที่เป็นผู้ชนชั้นปกครองแล้วก็
อือฮึ
เหมือนระบบฟิวดัลน่ะก็คือมันจะมี
มีดยุค
เออของดาวดวงต่างๆแต่ละดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เบเนเจสลิกก็เป็นลัทธิหนึ่งที่เหมือนพยายามจะคัดเลือกสายพันธุ์อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนสำนักแม่ชีพลังจิต
มีลอร์ด อ่า เบเนเจสลิตเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นกลุ่มของผู้หญิงที่ สุดท้ายแล้วก็ไปแต่งงานตามบ้านต่างๆถูกไหม
อืม
คนที่ครอบครองในดินแดนต่างๆเพื่ออะไรบางอย่างวัตถุประสงค์เขาไม่ได้บอกชัดเจนแต่คนดูในภาคหนึ่งก็จะรู้คร่าวๆว่าเขาต้องการตามหามนุษย์เพศชายที่สามารถใช้เรื่องของพลังจิตได้
อืม อืม
อย่างที่เกริ่นไปว่าเมื่อไม่มี AI แล้วอ่ะมันเลยต้องทดแทนด้วยไอ้ตัวสไปค์นะ
อืม
ที่ดึงศักยภาพของมนุษย์
อืม
นอกจากเรื่องของการสร้างผลงานทางเทคโนโลยีแล้วเขายังเอาพวกนี้มาใช้ในเรื่องของพลังจิต
อืม
แล้วก็พัฒนาตรงจุดนั้นจนสุดท้ายเขาจะได้เหมือนแมทริกอ่ะจะได้ผู้ปกครองที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์การปกครองของจักรวาลนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นพล็อต cliché หลักๆอ่ะที่หาแบบ
อืม อืม
The One อย่างเงี้ย
อืมทีนี้ก็ตัว spice มันคือเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่มันมีมูลค่าสูงอารมณ์เทียบเท่าของเราก็เหมือนอารมณ์น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นของที่มีมูลค่ามากมากกว่าทองคำมากกว่าเพชร
อือฮึ อือฮึ
แต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเมนเทสก็คืออยู่ในเรื่องราวในภาคแรกเหมือนกันอันนี้มันจะเป็นมนุษย์อยู่ในรูปร่างมนุษย์แต่ว่าจะเป็นเหมือนแบบเผ่าพันธุ์พิเศษก็คือจะสามารถแบบมองคำนวณได้อะไรได้ก็อยู่ในกลุ่มของทีมพระเอกถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยแบ่งเป็นง่ายๆเรื่องมันเป็นเรื่องของตระกูลสองตระกูลก็คือตระกูลอาเทดิสกับฮาคอนเน่เป็นสองตระกูลเนี้ยซึ่งไม่กินเส้นมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วก็รบราฆ่าฟันทีเนี้ยตระกูลอาเทดิสเป็นตระกูลของพระเอกแล้วกัน
อือฮึ
ก็มีความรบที่เก่งกาจมีกองทัพที่เข้มแข็งมากทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยตระกูลฮาคอนเน่เนี่ยเหมือนเป็นตระกูลที่ได้ สัมปทาน
อ่ะสิทธิ์ในการดูแลไอ้
ให้มาควบคุมในดาว ไอ้ดา
ดาวที่มีสไปซ์เนี่ย
ซึ่งก็คือดาว อาราคิสดาวดวงนี้แต่อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยตัวของจักรพรรดิอ่ะเขาก็สั่งให้ตระกูลฮาคอนเน่เนี่ยออกไปจากดาวดวงนี้แล้วก็ยกสัมปทานเนี่ยให้ตระกูลอาร์เทดิสแทนซึ่ง ความจริงเนี่ย จักรพรรดิเนี่ยต้องการกำจัดตระกูล ของตระกูลพระเอก
อือฮึ
ก็เลยฮั้วกับตระกูลฮากอนเน่ที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตแค่นั้นแหละก็คือเหมือนวางกับดักซึ่งจริงๆแล้วตระกูลพระเอกรู้ไหมก็รู้แหละแต่เขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าจะดำเนินแผนยังไงซึ่งก็มีการระมัดระวังตัวแต่สุดท้ายแล้วก็แบบมันก็มีคนทรยศอยู่ข้างในอันนี้เป็นเรื่องราวซึ่งตอนหนึ่งเนี่ยอันนี้ขอ spoil หน่อยแล้วกันถ้าใครไม่ยังไม่ได้ดูอยากจะรู้เรื่องก็ skip ช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ก็ ที่จะบอกว่า spoil ก็คือมันเรื่องราวตอนแรกเนี่ยมันจบลงที่ตัว ตระกูลฮาคอนเน่กลับมาพร้อมกับนักรบ ของฝั่งจักรพรรดิเนี่ย มาถล่ม ของตระกูลอาเทดิสซึ่งก็พ่ายแพ้ย่อยยับหนีกระเซาะกระเซิงแตกสลายกันไปหมดตัวละครบางตัวเนี่ยก็เหมือนต้องไปจำใจเข้ากับฝั่งตระกูลของศัตรูเหมือนกันตอนจบของภาคแรกเนี่ยของตัวพอลเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็กับแม่พอกับเจสสิก้าเนี่ยก็หลบหนีจากการ เหมือนจะส่งไปตายอะไรประมาณนี้แหละ เหมือนให้หนอนยักษ์กินอะไรเงี้ยเพราะไม่สามารถฆ่าได้เพราะเดี๋ยวจะโดนตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะโดนจับได้
อือฮึ
เขาก็อาศัยว่าเหมือนแบบเอาไปปล่อยทิ้งไว้ซึ่งคิดว่าสุดท้ายก็โดนหนอนยักษ์กินแน่ๆอะไรเงี้ยนะแต่ว่าสุดท้ายได้รับการช่วยเหลือแล้วก็รอดพ้นแล้วก็ไปอยู่กับชาวพื้นเมือง
อืม
เหมือนชาวฟรีแมนพวกนี้เข้ามาอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของภาค2แล้วมันก็จะกลับมาก็คือเหมือนการปฏิวัติ
ฉากเมื่อกี้เหมือนเรื่องไททัน
เรื่องไททัน
<laughs> ถูกปล่อยในทะเลทรายแล้วให้ไททันกิน
เออมันก็แบบ feeling นั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้หน่อยแล้วกันอันนี้คือภาค2ซึ่งภาค2เนี่ยมันจะจบในตัวมันเองของในนวนิยายแต่ ทางผู้เขียนน่ะมันยังมีหนังสือเล่มต่อๆไปอีกนะ เขาสามารถสร้างภาค3ซึ่งก็คือหนังสือเล่มที่2ได้ให้ครบไตรภาคแต่ว่าถ้ายังประสบความสำเร็จมีคนดูอีกเนี่ยยังสามารถทำต่อๆไปได้เป็นชุดเรียกว่าอยู่กันไปยาว
อือฮึ พูดง่ายๆคือภาคหนึ่งภาคสองก็คือหนังสือเล่มหนึ่งถูกไหม
ๆใช่แล้วก็ถ้าเป็นภาค3ซึ่งเป็นหนังสือเล่ม2เนี่ยมันอาจจะเป็น ตอนต่อของการขึ้นมาอำนาจของตัวพอของตัวพระเอกละ
อืม
ทิ้งไว้สักนิดนึง จะบอกว่าตอนนี้คนดูโปสเตอร์ ของตัวฉบับ IMAX มั้ง
อือฮึ
บอกว่าเห็นหนอนทะเลทรายแล้วเห็นว่าเหมือนหมาชิวาวา <laughs> ถ้าใครไม่รู้ก็ลองไปดูได้นะครับอันนี้คนทำโปสเตอร์คือไม่รู้ว่า
เห็น detail ข้างในใช่ไหม
<laughs> จะรู้สึกยังไง
เรื่องนี้น้องหมวกจะเข้าไปดูไหมครับ
เรื่องนี้ตั้งตาดูคิดว่าน่าจะเข้าไปดูแน่ๆแต่ว่าถ้าอยากจะดูให้เต็มอิ่มเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูด้วยระบบ IMAX
พี่มีประเด็นไหมไหนๆก็พูดแล้ว <laughs> หลังจากที่ได้ดูดูนหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอะเวลาหนังสมัยเนี้ยพี่รู้สึกว่า คือมันไม่เหมือนสมัยแมทริกหรืออะไรอะตอนนั้นเราไม่มีคำว่าไตรภาคนึกออกไหมเราแค่รู้อยู่แล้วว่าทำหนังเรื่องนึงแล้วก็จบถูกไหม
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ถ้ามันดีก็มีภาคสอง
อ่า
แต่คราวเนี้ยพอมันเริ่มมีไตรภาคมันเริ่มมี อาจจะต้องโทษแต่โทษกันโทษ Hunger Games มากกว่าเหมือนตอนจบอะเริ่มแบบ split มีสองภาคอะ
อืม
การที่ทำแบบนั้นนะคล้ายๆว่ารู้อยู่แล้วว่าคนต้องเข้ามาดูไง
อืม
รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่บิวได้ง่ายเพราะมันเคียงคู่กับ Star Wars อย่างที่หมวกบอก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ่อนนี่คือเวลาเราไม่ได้ดูภาค2แล้วเราต้องมารอเนี่ยการเดินออกจากโรงของเราคือมันไม่มีคำว่าอิ่มเลย
อืม
นึกออกไหมถ้าเราดูแบบ The Matrix อ่ะก็คือจบก็คือจบแล้วถ้ามันมีภาค2ก็คือแค่ส่วนขยายก็คือทำต่อไปไง
อืม อืม อืมแต่
นั่นแหละนั่นคือปัญหาที่พี่ดูดูนหนึ่งแล้วพี่รู้สึกว่า เวลาจะเดินเข้าไปดูดูน2 อ่ะ
แต่ตัวดูนมันมีปัญหาของมันอยู่แล้วไงด้วยความที่หนังสือมันหนาคือถ้าจะทำให้จบในภาคเดียวนี่น่าจะต้องแบบ4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบเรื่องเดียว4 ชั่วโมงได้ไงแต่ว่าผู้กำกับเขาก็พูดนะว่าเขาทำภาคแรกมาเพื่อให้ดูจบแล้วอิ่มภายในฉบับตอนเดียวอะไรอย่างนี้อยู่ไงเขาก็ไอ้นี่อยู่แหละแต่ก็อย่างว่ามัน ถ้าทำเป็นแบบจบตอนเดียวมันก็จะเหมือนไอ้ตัวแรกอะของผู้กำกับเดวิดลินช์
ก็อาจจะเพราะว่ากลัวจะเรื่องการเปรียบเทียบแหละ
อืม
และอีกอย่างคือเป็นผู้กำกับ Blade Runner นะ ถ้าจะทำให้อิ่มในภาคแรกพี่ว่าก็คงเป็นการอิ่มของคนกินมังสวิรัติ
อืม
<laughs> อารมณ์แบบนั้น
โอเค มาดูสถานที่ท่องเที่ยวกันดีกว่า สถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็น location ที่หนังไปถ่ายนะครับ ก็อยู่มีจริงๆเขามีหลายประเทศแหละ แต่ขอหยิบยกขึ้นมาก็คือประเทศจอร์แดน
อ่า
ซึ่งเขาจะมี อยู่ในตะวันออกกลางนะของฝั่งเอเชีย สถานที่ก็คือทะเลทราย ที่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่าวาดิรัม มันเป็นสถานที่มีทั้งไฮไลท์กิจกรรม แล้วก็จุดสวยทะเลทราย อันเนี้ยเขาว่ากันว่าเป็นเหมือนแบบเป็น Moon Valley นี่ Valley of the Moon ก็คือหุบเขาแห่งดวงจันทร์ จริงๆ ชื่อไอ้ Moon Valley เนี่ยไม่ใช่มีแค่ที่จอร์แดน อเมริกาใต้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ก็ในด้วยสภาพของตัว ภูมิประเทศเนี่ยของจอร์แดนมันเป็นทะเลทรายอยู่แล้ว มันก็จะมีเป็นหุบเขาทะเลทรายตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจอร์แดน สภาพภูมิประเทศดูเหมือน เราไม่ได้อยู่บนโลกอะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง The Martian ก็มาถ่ายที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างตัวประเทศจอร์แดนเองมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกในการเดินทางแล้วการเที่ยวนะ ถ้าเทียบกับตะวันออกกลางในบางประเทศที่อาจจะมีอุปสรรคทางเรื่องของทางการเมืองอยู่ ก็สภาพทะเลทรายของวาดีรัมเป็นหุบเขา แล้วก็คือเราจะไม่ได้เห็นพื้นทะเลทรายแบบสุดลูกหูลูกตาเหมือนพวกทะเลทรายซาฮาราอะไรพวกเนี้ย แต่เราจะเห็นภูเขาหินอะไรเงี้ยสลับกันไปมาในทะเลทรายแห่งนี้มันจะให้ความแตกต่างจากทะเลทรายอื่นๆ แต่ก็พื้นที่เนี้ยมันมีมนุษย์อยู่อาศัยอยู่มาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีใครอยู่เลย มันก็จะมีชาวนาบาเทียน ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือเขาสร้างเมืองหลวงที่ชื่อเพตรา
อ่า
แต่คนมาสนใจจริงๆก็ตอนที่นายทหารอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนื่องจากนายทหารชาวอังกฤษ เขาได้รับมอบหมายให้มาช่วยเหลือชาวอาหรับ ในการสู้รบ ตรงนี้มันก็เลยคนก็เลยเริ่มเห็น เพราะว่าเขาได้เขียนหนังสือเอาไว้ แล้วต่อมามันก็กลายเป็นภาพยนตร์ไงก็คือเรื่อง Lawrence of Arabia ในปี 1962 แล้วก็พอได้หนังเรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์ก็เลยยิ่งกลายเป็นดังพลุแตก แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ ให้ความสนใจแล้วก็เดินทางมาที่ประเทศจอร์แดน แล้วก็มาชมที่นี่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็จะมีอย่างทั้ง
โอเค
Transformer Prometheus The Martian Star Wars นะทั้ง The Rise of Skywalker แล้วก็ Rogue One และก็อย่างที่เราพูดคุยกันวันนี้ก็คือ Dune นะครับ อย่างดิสนีย์ก็มานะอลาดิน
อ่า
<laughs> ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับว่าสถานที่นี้ถ้าใครไปประเทศจอร์แดนก็ไม่ควรพลาดนะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ